เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามา ทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับก็ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องยินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในที่โอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะหรือว่าต่อ ลูกๆหลานๆนะครับนะของเราก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกัน ส่งต่อเขาเรียกว่าการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีนะครับของ หลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะ ก็ที่เอ่ยมาก็ล้วนแต่ว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นพระเกจิเป็นพระอริยสงฆ์นะครับเป็นผู้ที่ ได้เขาเรียกว่าสร้างเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ มาให้พวกเรานะครับได้รู้จักกันว่ากันง่ายนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของ หลวงพ่อเดิมนะครับที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับที่สำคัญนั้นก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับผ่านการคัดกรองผ่านการคัดสรรก็คือมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะ ก็คือที่ยิ่งกว่านั้นนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีนะ ก็ต้องเรียนท่านอย่างนั้นเลยนะครับนะ แล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับก็ยิ่งกว่านั้นก็อย่าลืมนะครับท่านใหม่ๆนะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะ ถ้าเป็นมีดที่วางอยู่ในหน้ากล้องนะครับทุกเล่มเลยผมก็ยินดีที่จะ ตอบให้กับทุกท่านในทุกๆคำถามนะเรียกว่าในทุกคำถามของท่านผมมีคำตอบนะ ยกเว้นว่าเป็นมีดท่านอื่นนะครับนะ ถ้าที่ผมได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ตอบนะในเรื่องของเก๊แท้นะ ผมเองจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะจะไม่ไป เขาเรียกว่า ไป ก้าวก่ายเรียกง่ายๆนะครับนะ จะไม่ขอตอบนะครับในเรื่องของเก๊แท้ไม่ว่าจะเป็นมีดของท่านเองก็ดีนะก็ได้ขออนุญาตเอาไว้นะครับในส่วนนี้นะ ก็อะไรที่ไม่ใช่ของผมเนี่ยผมจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะ จะไม่ไปเขาเรียกว่าขอตอบกันง่ายๆตรงๆอย่างนี้แหละนะ เอาล่ะครับก็วันนี้จะใช้เวลานะครับก็คือในการทำคลิปนี้ก็คือสั้นๆนะครับนะก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ ผมจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับนะบางคลิปก็เป็นชั่วโมงกว่านะ แต่ในช่วงหลังๆนี้เขาพยายามที่จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะ กระชับกระชับนะครับนะให้กระชับนิดหนึ่งว่าง่ายๆนะครับนะเต็มที่ก็จะไม่เกินยี่สิบนาทีประมาณนี้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสักสิบกว่านาทีนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านหรือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ก็ เข้ามาช่วยกันนะครับเชิดชูบูชาเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับนะหรือว่ากดติดตามนะ อ่าก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าไม่กดติดตามนะครับนะเวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปนี่ก็จะ ไม่ได้เด้งไปหาท่านนะ ก็ไม่อยากให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายนะครับนะ ของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ของเรานะครับมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ อ่าเรียกว่าไม่แทบจะไม่ซ้ำเลยนะครับนะอ่าโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับจะมียุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ อาจจะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับด้วยความหลากหลายว่ากันง่ายๆนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมจะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ มาให้ท่านได้รับชมนี่นะครับนะเป็นมีด มีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะ เหนือมีดปากกาไปสักนิดหนึ่งก็เท่านั้นนะ ที่สำคัญนั้นเป็นมีดขุดว่านนะครับนะเป็นมีดขุดว่านขนาดจิ๋วเป็นมีดขุดว่านขนาดเล็กนะ ด้ามงานะครับนะ ฝักไม้นะครับนะ ก็ที่สำคัญนะมองผิวเผินก็คิดว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ อ่านะครับนะถือว่ามีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะ อ่า คนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนักธุรกิจนะครับจะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ขายนะจะนิยมใช้กัน ก็คือใน เรียกว่าเป็นมีดที่ ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะเป็นพิมพ์นิยมนะเป็น มีดที่มี คนมีความต้องการนะครับนะหากันเยอะว่ากันง่ายนะ ขุดว่านขนาดจิ๋วนี่ก็ไม่ได้ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับนะ ที่สำคัญก็คือเป็นมีดที่สร้างขึ้นมา เพียงน้อยนิดนะครับนะมีดที่สร้างขึ้นมาน้อยจริงๆก็จะ ไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับพระขันนะ จะเป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะ แล้วก็ มีดขุดว่านนี่แหละนะ ที่สร้างขึ้นมาน้อยจริงๆนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับนะ เป็นมีดที่พกพาค่อนข้างที่จะ ง่ายสะดวกสบายต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นะครับนะเป็นมีดด้ามงาแล้วก็ฝักไม้นะครับนะที่สำคัญนั้นด้ามก็จะเป็นด้ามจำปีนะครับนะ อ่าก็เป็นมีดที่หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวเอาละครับพอ อชมในส่วนของ อภายนอกนะครับนะ ถือว่ามี องค์ประกอบทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับนะที่นี่ก็ ลองมาดูในส่วนของภายในนะ อ่านี่นะครับผมพยายามจะ ขออนุญาตนะครับจะซูมให้สุดนะซูมให้สุดก็ จะได้เห็นความเขาเรียกว่ารายละเอียดนะครับนะ พูดถึงมีดเล่มนี้พอ เปิดนะครับนะชักใบออกมานี่ก็ ต้องเรียกว่าเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความเข้มขลังที่สำคัญนั้นมีความงดงามมีความวิจิตรนะครับนะ ในการที่ แกะลายนะ นะครับนะ เอาละพอนะครับนะดึง ใบออกมานะครับชักใบออกมานะก็ ลองเข้าไปเยี่ยมชมนะครับเขาเรียกว่า ภายในของฝักนะภายในของฝักนะครับเรียกว่าเต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์แล้วก็เต็มไปด้วยความงดงามนะครับเลยทีเดียวนะ พูดถึงความเก่าก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะมีดเล่มนี้ ก็มีอายุนะครับก็เป็นร้อยปีนะ ท่านจะดูจากใบนะครับนะก็คือได้เลยว่ากันง่ายนะ นะครับจะมีการตอกนะครับนะปีเอาไว้นะครับนะเรียกว่า สมบูรณ์ที่สุดนะก็คือเป็นมีดเล่มนี้นะครับอันนี้จะเป็นแหมรัดในส่วนของปลายฝักนะครับนะ อ่าเป็นแหมรัดนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ ต้องเรียกว่าโชคโชนนะครับนะ โชคโชนที่สำคัญเป็นมีดที่ได้ผ่านในยุค เขาเรียกว่าเขาค้อมานะครับนะมีดเล่มนี้นะ ได้มาจากเขาเรียกว่าเมืองเพชรบูรณ์นะครับตั้ง สมัยปีพศสองพัน เขาเรียกว่า สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับนะก็คือได้มานะช่วงนั้นเลยนะ เรียกว่านะครับงดงามมากเอาละนะครับผมก็จะขออนุญาตจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับของฝักเอาไว้ที่นี้ลองมาไล่ดูนะครับในส่วนของ ใบของมีดนะครับนะ ในใบมีดก็จะตอกนะครับนะเอาไว้ชัดเจนก็คือ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ ตอกเอาไว้นะครับนะที่สำคัญก็ ตรงร่องรอยนะครับนะตอกก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะเต็มไปด้วย ความเก่าหรือว่าสนิมนะครับนะ เอาไว้นะเอาไว้นี่นะครับเรียกว่า เต็มไปด้วย ความงดงามนะครับนะ นี่ก็จะเป็นในส่วนสันของมีดนะครับสันของมีดก็ นะมีดขุดว่านนะครับนะ ทรงของมีดขุดว่านก็จะ แต่เป็นว่านขนาดจิ๋วนะเป็นมีดขนาดที่ ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะ ก็ลองอชมดูนะครับนะก็จะเต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์นะครับนะ เต็มไปด้วยความวิจิตรต้องว่ากันง่ายนะครับนะตอกเอาไว้นะครับปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบหกนะครับเป็นห้าสิบหกนะไม่ใช่ห้าสิบ นะนี่นะครับนะ ก็ นี่ครับเรียกว่า เต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความงดงามนะ อ่านี่ในส่วนของ ปลายของมีดนะครับนะส่วนปลายนี่นะ อ่าก็จะ อ่าเป็นสันปะหมอนะเป็นสันปะหมอนะ อ่านี่นะครับเอามาให้ท่านได้ชมนะครับพูดถึงความเก่าก็ ลองนะครับนะ ตามที่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะ อ่าเรียกว่า เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ ที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะเป็น สนิมเป็นคราบไคลที่ฝังลึกนะเป็นที่ฝังลึกอันนี้ก็เกิดจากเกี่ยวกับมวลสารต่างๆนะ มวลสารต่างๆนะครับที่ เอามาให้ท่านได้รับชมในวันนี้นะ เอาล่ะพอชมในส่วนของ ใบไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของกันนะ กันมีดนะครับก็อย่างที่เคยได้เรียนเอาไว้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดสำคัญมากๆนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับสำคัญสำคัญเอาไว้นะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของ แผ่นตะกรุดนะครับนะต่างๆก็ดีนะ หรือไม่ก็จะเป็นผงนะครับนะ เป็นแป้งที่ได้ท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้ก็จะบรรจุลงไปในกันนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยขังนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นร่องรอยที่การปิดนะเรียกว่าแน่นสนิทนะ อ่านะครับแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ อ่าถ้าเล่มไหนก็ตามถ้ามีทองเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ อ่านะครับนะเอาล่ะพอชมในส่วนของ อ่ากันเสร็จก็ลองมาดูที่ด้ามนิดหนึ่งนะครับนะ อ่าก็ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะมีรอยลั่นนะครับของงานะ อ่ารอยลั่นของงานะครับเรียกว่า อ่าเป็นธรรมชาติเขาเรียกว่าตามกาลเวลานะ อ่ามีดเป็นร้อยปีก็ จะให้เดิมๆนะครับเหมือนเดิมก็คงไม่ใช่นะเพราะเป็นมีดที่ได้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้าง เยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะต้องต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับนะ อ่าก็ในเรื่องของสีสันอะไรต่างๆก็ ก็อย่างที่เคยเรียนไปนะครับตามกาลเวลานะ อ่าที่ท่านเห็นสีออกเป็นสีน้ำตาลนะเข้ม นะครับอันนี้ก็จะเกิดจากการ รอยร่องรอยสัมผัสว่ากันง่ายนะครับคนส่วนใหญ่ก็ การกินก็จะกินไม่เหมือนกันนะ บางคนกินเค็มบางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินมันนะก็ไม่รู้เปรี้ยวหวานมันเค็มนะ เพราะนั้นก็คือในส่วนที่ได้ถูกสัมผัสบ่อยๆนะครับสภาพของ สีของงาก็จะเปลี่ยนไปตาม เขาเรียกว่าการเวลาต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นะครับนะ ก็ที่สำคัญมีดนะครับทุกเล่มนะครับที่ได้มาก็ ไม่ว่าจะได้มาอยู่ในสภาพแบบไหนนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะ รักษาความเดิมๆนะอนุรักษ์ความเดิมๆเอาไว้อนุรักษ์ความเก่าเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับจะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะจะคงสภาพแบบเดิมๆเอาไว้นะครับแต่ส่วนใหญ่ มีดที่ชำรุดนะครับนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นด้ามจะเป็นฝักจะเป็นใบก็ตามนะครับนะถ้าชำรุดนี่ผมก็จะไม่ได้ อ่าเอามานะครับนะจะไม่ได้ พูดง่ายไม่ได้สะสมนะครับมีดที่ชำรุดว่ากันง่ายนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับทุกเล่มว่ากันง่ายนะครับนะ ทุกเล่มนะ บางทีมีดที่ไม่มีฝักเนี่ยผมยัง นะครับนะบางทีเนี่ยก็ยังไม่ได้รับมาเลยนะ มีเฉพาะใบก็บางทีรู้นะครับมีดบางเล่มเนี่ยก็ถึงไม่มีฝักก็ มีความใช่นะครับแต่บางทีมันเขาเรียกว่าถ้าขาดองค์ประกอบผมก็จะไม่ได้เอามานะ เรียกว่ามีน้อยเล่มเลยทีเดียวนะครับนะยกเว้นว่า เป็นมีดที่ใช่จริงๆนะครับนะถึงจะเอามานะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ดกับ ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในเทโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ นะ อ่าก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกัน กดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือเข้ามาช่วยกันทำการเผยแผ่เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของครูบาอาจารย์นะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งและหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตภาคเหนือตอนล่างว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญนั้นเป็นพระที่อยู่ในสายเดียวกับ หลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ ใครๆก็รู้จักกันว่ากันง่ายนะครับนะที่ผมได้เอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้นะ เอาละครับก็สำหรับท่านใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่าน ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้อย่าไปเก็บปัญหาเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ